สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะก็มีข่าวกระแสดราม่าของ สอง นักตบไทยเราที่ไปแข่งคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ นั่นก็คือน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นะคะ ตัวบอลเร็ว แล้วก็น้องแบมจิดาภานาหัวหนอง ตัวริเบโรที่มาแทนเอสุภัตรานั่นเองค่ะ โดยทางด้านโค้ชด่วนนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงถึง สอง สาเหตุ ที่เรียก สอง สาวนี้เข้ามาติดทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดสู้ศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในรอบคัดเลือกด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้มีการเผยรายชื่อ สิบห้า นักตบของสาวไทยเราที่จะไปลุยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และ สอง จากใน สิบห้า รายชื่อนั้นก็มีดาวรุ่งอย่างน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นะคะ ตัวบอลเร็ว แล้วก็น้องแบมจีดาภานาหัวหนองค่ะ เป็นลิเบโรค่ะ ก็ทำให้มีกระแสต่างๆมากมายจากแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าประสบการณ์ของน้องเนี่ยยังน้อยอยู่นะคะ ควรที่จะเลือกตัวผู้เล่นตัวอื่นไปแทน อย่างตำแหน่งริเบโรเองเนี่ยแฟนๆหลายคนนะคะ ก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นสุภัตราไพโรจน์นะคะ ไปยืนคู่กับปียนุชแป้นน้อย เพราะว่าสุภัตราไพโรจน์เนี่ยมีประสบการณ์มากมายนะคะ เกี่ยวกับการแข่งขันระดับโลกมาแล้วนะคะแต่สุดท้ายค่ะ เมื่อประกาศ สิบห้า รายชื่อออกมาก็ดันไม่มีชื่อของเอสุภัตราไพโรจน์ แต่เป็นชื่อของน้องแบมจิดาภานาหัวหนองแทนค่ะ ที่ยังไม่มีประสบการณ์ระดับโลกเทียบเท่ากับสุภัตราไพโรจน์ค่ะ โค้ชด่วนนะคะ บอกว่าการที่เรียกดาวรุ่งทั้งสองคนมาติดทีมชาติในครั้งนี้เนี่ยมองในเรื่องของศักยภาพเป็นหลักค่ะ เพราะว่าทางทีมเนี่ยได้มีการฝึกซ้อมแล้วก็มีการประเมินผลกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ รวมถึงการประเมินจากการแข่งขันในแมตช์ต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นการตัดสินใจที่นำผู้เล่นทั้งสองคนเข้ามาในรายการคัดโอลิมปิกในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการคิดทบทวนมาแล้วว่าเราต้องการใช้นักกีฬาที่สามารถนำไปใช้ได้ เพราะว่าความสมบูรณ์จริงๆของนักกีฬาน่ะคือสิ่งที่สำคัญ แต่ในบางโมเมนต์นะคะ ในบางแมตช์การแข่งขันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าโค้ชเนี่ยจะใช้แท็กติกไหนในการเล่น จึงเลือกตัวผู้เล่นสองคนนี้ไปค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ โค้ชด่วนก็ยังบอกอีกว่า เรื่องของความกดดันหรือว่าความกังวลอื่นๆเนี่ยก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเทศไทยเนี่ยไม่มีนักกีฬามากมายขนาดนั้น ไม่มีตัวเลือกที่จะให้เลือกแบบว่าจะเป็นชุด A ชุด B ชุด C ชุด D หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราไม่มีแบบนั้นค่ะ เรามีเท่านี้เราก็ต้องบริหารจัดการกับทีมที่มีอยู่ให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็ดูแลนักกีฬาไม่ให้มีอาการบาดเจ็บ เล่นยังไงก็ได้ให้สมบูรณ์ แล้วไม่บาดเจ็บ นักกีฬาแต่ละคนมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลทุกคนในทีมให้สมบูรณ์ที่สุด และนี่นะคะก็เป็นเหตุผลที่ทำไมโค้ชด่วนถึงได้เลือกดาวรุ่งของเราสองคนนี้นะคะ ไปแข่งรายการใหญ่ระดับโลกนะคะ รายการคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่โปแลนด์ค่ะ ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ โดยในแมตช์แรกนะคะ ทีมชาติไทยของเราจะต้องลงสนามพบกับทีมชาติเยอรมนีค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเปิดช่อง Workpoint ช่องหมายเลข ยี่สิบสาม รอเชียร์สาวไทยของเรากันได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง หลังจากที่ได้ฟังถึงเหตุผลของโค้ชด่วนในการที่จะเลือกดาวรุ่งผู้เล่นของเราสองคนนี้ติดทีมชาติชุดคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ไปด้วย จริงๆแล้วแอดก็มองว่าโค้ชด่วนน่าจะมองถึงความสมบูรณ์ของร่างกายของนักกีฬาเป็นหลักละค่ะ แล้วก็นักกีฬาผู้เล่นคนนี้อาจจะเหมาะกับแท็กติกแบบนี้ที่โค้ชด่วนจะเอาไปใช้ในการคัดโอลิมปิกครั้งนี้ ก็เลยต้องเลือกตัวผู้เล่นคนนี้ไป นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดเองนะคะ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ